สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาเปิดกระสอบผ้าร่มนะครับ เปิดคลิปนะครับผมกระสอบร้อยโลครับ ครับก็จะเป็นผ้าร่มจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นงานเกรด สาม เอ เลยนะครับผม สภาพก็ใหม่เป๊ะๆเลยนะครับ ก็จะมีเสียประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมครับ ส่วนมากก็จะเป็นซิปนะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นซิป ซิปแตกจากที่รอยเขาอัดนะครับผม เขาอัดกิฟมานะครับผม เราก็เอาไปซ่อมจำหน่ายได้นะครับ ซ่อมในละจำหน่ายในราคาที่ถูกนะครับผม ก็งานส่วนมากก็จะเป็นสีสันนะครับ สีสันสดใสก็มีแบรนด์มาเยอะเลยนะครับผมครับ ยี่ห้อมาเยอะเลยนะครับ ก็ตามสไตล์ของงานญี่ปุ่นล่ะครับผมก็งานญี่ปุ่นนี้ส่วนมากก็จะเป็นไซส์เอเชียนะครับผม ก็คนไทยเราส่วนมากก็จะไซส์คล้ายๆกันนะครับผมครับ ก็ตรงตามใจเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นงานทางยุโรปจะไซส์ใหญ่นะครับผมก็สินค้าอาจจะขายยากหน่อยนะครับ แต่ก็อาศัยขายให้กับคนที่ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่น้ำหนักเยอะๆครับ ครับผมเมื่อเราแกะกระสอบผ้าคัดแบรนด์แยกออกเรียบร้อยแล้ว เราก็มาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเราก็รีดนะครับผมครับ การรีดนี่คือไม่ต้องอัดกลีบก็ได้นะครับ เป็นผ้าร่มครับ คือว่าเขาอัดกระสอบมามันก็ยับอยู่แล้วเนาะ เราก็ใช้เตารีดไอน้ำนะครับ แบบยืนนะครับผมพ่นไอน้ำใส่เลยนะครับผม ไม่ให้เขายับนะครับ ไม่ให้แจ็คเก็ตเขายับนะครับ เราก็เป่าไปเรื่อยๆนะครับพ่นไอน้ำไปเรื่อยๆครับผมครับพ่นรอยยับนะครับ เพื่อให้เขาเรียบนะครับผมครับ ก็สินค้าก็จะน่าซื้ออีกนะครับผมครับ ก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับ การรีดนะครับผม ก็รอบหนึ่งก็จะได้ประมาณยี่สิบตัวนะครับหนึ่งรอบได้ยี่สิบตัวก็หนึ่งกระสอบก็หลายวันเหมือนกันนะครับผมก็รีดไปเรื่อยๆฮะไม่ส่วนมากไม่ได้จ้างเขารีดนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะหยิบอะไรของเราไปหรือเปล่านะ ความจริงใจหรือว่าความมันไม่เข้าใครออกใครนะครับ สู้เราเอามารีดเองดีกว่านะ แต่ก็ยอมเสียเวลาเอาครับ เพื่อของเราจะไม่ได้หายนะครับผมครับนี่แหละครับ ผมก็เป่าทั้งด้านนอกด้านในนะครับ ครับใช้ ไอน้ำนะครับผมแบบไอน้ำนะครับซื้อหาได้ในออนไลน์นะครับ ใน Shopee หรือว่า Lazada นะครับผมก็จะมีนะครับ ก็เครื่องนี้ก็ประมาณสี่ปีแล้วรู้สึกว่าทนมากเลยนะครับผมครับ ใช้จนคุ้มแล้วครับ ถ้าเป็นเสื้อยืดผ้าคอตตอนนี้ก็จะได้เร็วมากเลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นผ้าร่มกันน้ำนี่บางทีมันก็ ไอน้ำมันก็ไม่เข้าเนาะมันจะตีกลับมาสู่แขนเราครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ใส่ถุงมือกันร้อนด้วยนะครับ ครับส่วนมากผมจะใช้เวลารีดเป็นตอนกลางคืนนะครับ อากาศจะได้เย็นนะครับ แต่ถ้างานด่วนงานเร่งก็กลางวันก็รีดได้เหมือนกันนะครับผม ก็ จะเรียกว่าเป่าก็ได้นะครับพ่นในน้ำนะครับผมครับ นี่แหละครับก็จะพ่นไปเรื่อยๆครับผม เราว่างเราก็ทำนะครับช่วงที่ผมลงตลาดก็จะเป็น สี่โมงเย็นนะครับผมสามโมงเย็นสี่โมงเย็นครับ ครับตั้งร้านก็ประมาณ ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงไปถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เวลาขายก็มีแค่วันละสองชั่วโมงนะครับผมครับ ขายทันก็ทัน ทันก็ทันขายไม่ทันก็ต้องเก็บนะครับผมคือหมดเวลาแล้วนะครับ เวลาขายแค่สองชั่วโมงเป็นตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดหรือตลาดเย็นที่บ้านก็ได้นะครับผมครับ แล้วแต่เราจะสะดวกไปลงนะครับ เพื่อนๆที่น่ารักครับผมก็รีดไปเรื่อยๆนะครับ ครับเห็นไหมครับจะทั้งด้านนอกด้านในนะครับ ขอให้เขาเรียบไว้ก่อนนะครับไม่ต้องเล่นกลีบก็ได้นะครับเป็นผ้าร่มกันน้ำนะครับ บางตัวก็กันน้ำเยอะมากเลยเราก็ น้ำมันไม่เข้าครับเราก็ต้อง นี่แหละครับก็เป็น ผลงานของญี่ปุ่นนะครับผมครับ ถ้าใหม่กว่านี้ก็มือหนึ่งเลยนะครับผมครับใหม่กว่านี้ก็มือหนึ่งนะครับ เกียร์ สาม เอ เลยครับ กระสอบนี้ก็ ร้อยกิโลนะครับผมครับ เขาไม่แบ่งขายนะครับเราจึงจำเป็นต้องเล่นกระสอบใหญ่ไปเลยครับ ก็ค่อยๆรีดเอาไปขายนะครับผม ครับก็เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรานะครับเป็นผ้าร่มบางนะครับ ผ้าร่มบางแจ็คเก็ตนะครับเหมาะกับเด็กนักเรียนนะครับ ก็จะใส่กันแดดนะครับกันแดดกันฝนก็ได้นะครับผม กันแดดกันฝนกันลมครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนนะครับผมครับ ก็ เหมาะมากเลยนะครับผมสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ แล้วก็ ชาวออฟฟิศนะครับผมที่ ส่งเอกสารหรือว่า ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานนะครับก็กันแดดได้ดีเลยนะครับผมกันแดดกันลมนะครับ ก็ สภาพบ้านเราใส่แล้วก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ อากาศบ้านเรามันร้อนนะครับทางเอเชียเราเนี่ย ครับ ก็ เหมาะดีครับผมครับสีสันก็สดสดใสๆใหม่ๆเลยนะครับผม ครับ ขาดขาดนี่จะหายากเลยนะครับผมก็ ขาดนี้ก็จะประมาณ ไม่ถึงสิบตัวนะครับที่ผมเช็คดูได้นะครับ สินค้าก็เกือบประมาณห้า เกือบประมาณสามร้อยตัวนะครับผม สองร้อยห้าสิบบวกนะครับสองร้อยห้าสิบบวก ไปถึงสามร้อยนะครับ ครับ ไม่เกินแล้วก็ไม่ต่ำกว่านี้นะครับผม ครับ นี่ครับหน้าที่ผมก็รีดไปเรื่อยๆนะครับผมครับ ต้องมีความอดทนเนาะ ทำมาหากิน ครับ มีความพยายามมีความอดทน ครับผม ต่อสู้กับชีวิตนะครับผมครับ โดยส่วนตัวแล้วก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับก็ ไปฟอกไตนะครับเพราะว่า พ่อค้าก็เป็นคนที่ไตวายแล้วนะครับผมก็ ไปฟอกอ่าอาทิตย์ละสามวันนะครับจันทร์พุธศุกร์ครับ ครั้งละสี่ชั่วโมงครับนี่ อาหารก็ต้องควบคุมนะครับควบคุมอาหารครับก็กิน เท่าที่เรากินได้เนาะครับ ถึงจะป่วยแต่ว่าการงานก็หยุดไม่ได้นะครับเพราะเราก็ต้องมี ภาระที่จะต้องใช้จ่ายนะครับ ก็ต้องสู้กันไปนะครับผมห้ามท้อ ท้อเอาไว้ให้ลิงถือนะครับผม ส่วนเราไม่ต้องไปถือมันครับ สู้ให้ถึงที่สุดนะครับเผชิญหน้ากับมันเลยครับ ทำใจยอมรับในสิ่งที่เราเป็น ครับเท่านี้เราก็จะ สามารถมีชีวิตที่จะต่อสู้กับอุปสรรคได้นะครับผม ครับผมขั้นตอนรีดก็เสร็จนะครับเป็นชุดเป็นชุดไปนะครับชุดละยี่สิบตัวนะครับผมครับ อ่านี่คือที่รีดเสร็จแล้วนะครับผมครับที่เราพ่นไอน้ำเสร็จนะครับก็จะประมาณนี้ครับผมก็จะจะเรียบเลยนะครับผมครับ นี่ครับก็จะดูสวยงามน่าซื้อนะครับผมครับ ครับเราไม่เล่นกลีบนะครับเราเอาแค่รอยยับย่นออกไปนะครับ ให้ผ้ามันเรียบนะครับผม นี่แหละครับสภาพก็จะแบบนี้เลยนะครับผมครับ แล้วก็จะไปจำหน่ายในตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมครับก็ไม่แพงนะครับราคานี้นะ ครับแต่ถ้าเป็นแบรนด์เป็นยี่ห้อก็ จะเสนอขายที่ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมครับ ครับที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ จะเป็นการขายตรงเลยนะครับผมครับ ขายที่ตลาดนัดหรือว่าตลาดสดนะครับ ไม่ได้ขายออนไลน์นะครับผมเพราะว่าพ่อค้าไม่ได้ถนัดเท่าไหร่นะครับ ครับนี่ครับก็สวยงามมากเลยนะครับผมครับ สีสันน่าซื้อเลยครับวัยรุ่น วัยนักเรียนวัยนักศึกษานะครับ หรือวัยออฟฟิศนะครับผม วัยทำงานนะครับพนักงานส่งของเอกสารครับ ก็พลาดไม่ได้นะครับก็น่าจับจ่ายซื้อไปใส่ไปใช้ไปสอยนะครับผม ป้องกันแดดป้องกันลมป้องกันฝนนะครับผมครับ เหมาะสมกับสภาพอากาศของบ้านเรานะครับ ก็นี่ก็เป็นหลากหลายสีสันนะครับเป็นงานญี่ปุ่นครับผม ครับก็ ก็ เพื่อนๆก็ดูได้เลยนะครับว่ามียี่ห้อมีแบรนด์มากเลยนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะพูดได้นะครับก็แค่นำเสนอเป็นภาพเคลื่อนไหวมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม ครับนี่ก็คืออีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ เป็นอาชีพที่ไม่หนักเท่าไหร่แต่พ่อค้า เป็นธุรกิจ ส่วนตัวนะครับผมครับไม่เป็นลูกน้องใครครับเพราะว่าในส่วนตัวแล้วเราก็ เป็นผู้ป่วยเนาะ ไปทำงานเป็นลูกจ้างเขา เดี๋ยวมีดราม่าดาอะไรอีกมันก็ไม่ไหวเนาะครับ สู้เป็นลูกจ้างตัวเองดีกว่าครับ วันไหนไม่เหนื่อยเราก็ไปวันไหนเหนื่อยอยากหยุดเราก็หยุดนะครับสบายใจดีครับ ครับนี่แหละครับผมนี่เป็นแค่ยังไม่ถึงครึ่งนะครับที่เอามารีดครับก็ เกือบสามร้อยตัวนะครับสินค้าตัวนี้ ก็ เท่าที่นำมาเสนอก็ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมกันนะครับผม มานำเสนอหรือพรีเซนต์นะครับสินค้าของเราหรืออาชีพของผมนั่นเองครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจน นาทีสุดท้ายนะครับขอให้ทุกท่าน จงมีความสุขนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาในทุกๆประการนะครับ สุขสมหวังในทุกอย่าง พบประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีคุณพระรักษาคุ้มครอง เฮงเฮงปังปังทุกท่านนะครับอย่าเจ็บอย่าจนสาธุสาธุสาธุ สวัสดีครับทุกคน นี่ก็ลงตลาดนะครับ ครับก็ เป็นตลาดนัดนะครับตลาดนัดคลองถม ครับผมก็อำลาไปด้วยภาพนี้นะครับ ครับภาพลงตลาดนัดของจังหวัดยโสธรนะครับผม